ใหญ่คับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง
ไปไม่กลับชีวิตดับแน่นอนบนเชิงตะกอนทุกคนต้องนอนที่นั้นชีวิตยังมีควรสามัคคีรักกันอย่าแบ่งชนชั้นช่วยเหลือกันต่างพึ่งพาหลับไม่ตื่นปลุกไม่ตื่นต้องตายหมอช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้ดอกนาหมดลมหายใจหมดเรื่องต่างๆนานาต่อให้หมอเทวดามาชุบชีวาก็ไม่หายใจ ฟื้นไม่มีใครทำดีก็ตายดีตอนมีชีวีสะสมความดีให้มากไว้ ยึดเอาธรรมะมาชำระจิตใจ สิ้นลมเมื่อไรก็จะได้ไปสู่สวรรค์ หนีไม่พ้นทุกทุกคนที่เกิดมาเมื่อถึงเวลาก็มรณากันทั้งนั้นมีเกิดมีดับต้องลารับเข้าสักวันอยู่ได้นิรันดร์คือความดีที่ไม่ตาย ฟื้นไม่มีใครทำดีก็ตายดี ตอนมีชีวีสะสมความดีให้มากไว้ ยึดเอาธรรมะมาชำระจิตใจ สิ้นลมเมื่อไรก็จะได้ไปสู่สวรรค์ หนีไม่พ้นทุกทุกคนที่เกิดมา เมื่อถึงเวลาก็มรณากันทั้งนั้น มีเกิดมีดับต้องลาลับเข้าสักวัน อยู่ได้นิรันดร์คือความดีที่ไม่ตาย
เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตั้งหลาย มาถึงช่วงเกิ่งสอง ของรายการสารธรรมยามค่ำวันนี้รับผิดชอบดำเนินรายการโดยอาตมาภาพสามเณรรักปัญโยนันท์ ตะกี้นี้อาตมาเล่านิทานไปก็อาตมาก็หยุดไว้เกิ่งหนึ่ง อ่ะเฮามาต่อเลยเพื่อเบ้อไปการเสียเวลาเวลาเนาะ แถมวันหนึ่งตู้ลุงก็บอกเฮือไอ้สุกว่าเอา คิงยูประตูหนีบแล้วเอาปูผ้าเอาผ้า ลังกาตู้ลุงเนี่ยปูไว้นี่เนอะ <laughs> ทีนี้ก็วันผูกเมื่อเจ้าอืมไอ้สุกก็เอาแต่กับศรัทธาญาติโยมอันนั้นมันเป็นหมาปลอมขี้หมาปลอมลูก แฮมก้อมนี่ก็หมาแต่กะไอ้สุกก็ฮ้องหมาโอ้โอ้น่ะ หมาเข้ามาไอ้สุกก็ยูประตู หนีบขี้ข้างหมาเนาะเง้งโพ่ กะ เต็มผ้าจีวรตู้ลุง ทีนี้ตู้ลุงก็กลัวไอ้สุกจะลู่จะลู่ขี้หมา แฮ่แฮ่แฮ่สุก ตอนนี้ วันนี้อย่าแหยมหาขอก่อน <laughs> หาขอก่อน ตู้ลุงก็ยุ่มขี้หมาใส่ปาก เต็มเป่าสถาญาติโยม เอ๊ะ เฮ้ยมันยังบ่เหมือนตะวา เฮ้ย มันยังบ่เหมือนตะวาอันตะวามันยังลำวะนี่ <laughs> ตุลุงหักแตกหักแตนบกินข้าวได้ไปเจ็ดวันปุ่นสดาญาติโยมว่า <laughs> อ่าที่นี่ แหมวันหนึ่ง ตุลุงก็วางแผนไว้ ว่าจะไปกุมบาท เมื่อดาวพระกาย สูงเต้าไปตานดาวพระกายขึ้นเต้าไปตานเมื่อใดเปียงไปตานเมื่อใดจะลุกและจะไปกุมบาท ก็เลยบอกคือไอ้สุกว่าสุกสุก ถ้าดาวพระกายขึ้นเปียงปลายตาลเมื่อใดคิงฮ้องตุลุงลุกเนอะ ตุลุงจะไปกุมบาตร ไอ้สุกก็ขับจะดีกะ สักหมอกสองทุ่ม สองทุ่มปลาย ตุลุงรับแล้วหรอ พอตุลุงรับไอ้สุกก็ เอาเตียนขึ้นไปตามบนปลายตาลเพราะสดาญาติโยม มันก็อะละนะ เอาเตียนขึ้นไปตามบนปลายตาลบน ลงมาห้องตุลุง ตุลุงตุลุงอืม ขใจลุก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 ดาวพระไก่ขึ้นเปียงปลายตาลละเอกอะ ตุลุงก็บังงักบังเงกเนาะบ่พอใต้พอเหนือบังงักบังเงกเปียบาทได้ <laughs> เปียบาทได้ก็ไปพับบ้านนะกะ หมาเห่าด้วยก้นส่งส่งเนาะไปกุมบาท ทีนี้ก็คนเฒ่า อ่าคนเฒ่าเปิ้นก็จะรำคาญก็ว่าจะได้มัว อ่าตู้เจ้ามากุมบาทไปใจเมื่อใจยาม เปิ้นก็เลยเอาข้าวงกหนึ่งกับป่าปิ้งตวง ก็เลยบอกว่าตู้ลุงไหวสาตู้ลุงตู้ลุงจะมาอย่างเวลานี้ เวลานี้มันเมื่อค่ำยามคืนบ่อยากกะตู้ลุงมากุมบาทอย่างนี้อ๋อ เอาอันป่าปิ้งนี่ไป อ่ากับข้าวเหี่ยงกไปข้าวเย็น อ๋อ ตู้ลุงนี่ยังแมวอะหรอ <coughs> ยังแมวอะ มาถึงสวะบาทขล่างข้างบะกินเตื้อ วันผู้ก็กิน โอ้ยเสียเวลาหารับหานอนบ่เฮ้ย พอตุลุงรับไปแถมไอ้ซุกก็ลักกินปลาปิ้งสดาญาติโยม ไอ้ซุกก็ลักกินปลาปิ้ง กินแล้วก็เอาก้างมาใส่ในบาตรแล้วก็ยับแมงงนใส่ในบาตรแล้วปิดฝา ผลสุดท้ายแหมเมื่อเจ้ามาตุลุงสุกสุกครับลูกกินข้าว กินข้าวกันอย่างตุลุง ก็ยังปลาปิ้งแต่ว่าแต่คืนนะกะ อืมตุลุงย่อมขายบาทท่านเออ ตุลุงขายบาทแมงงนออกมาส่งตัวเออป่าได้กินแล้ว อันแมงงนแห่โมนี่ เอาป่าปิ้งหาไปกินหมดเออโคตร ตุลุงนะโคตร อันแมงงนหมูนี่นะ ขอมันจับไหนตบเนอะสุกเนอะจับไหนตบเพื่อกำ ถอกน้ำป่าจะกินข้าวแมงงนจับถ้วยแกงสุกแมงงนจับถ้วยแกงใส่พัง หมดลึงได้กิน <laughs> ทีนี้แมงงนเจ้ากรรมไปจับไหนไปจับไปจับ โหนกหูดังตุลุง ไอ้จับโหนกหูดังตุลุงสุกสุกแมงงนจับหูดังตุลุงน่ะไอ้สุกก็เปียยำได้เปียเปียค้อนหน้าแว่น ญาติโยมหูจักค้อนหน้าแว่นก็ ค้อนหน้าแว่นที่บอกว่าตุ๊บลักฝ่ายน่ะค้อนหน้าแว่นน่ะ ไอ้สุกก็เปียได้ค้อนหน้าแว่นแล้วก็ตอกเข้า โหนกหูดังตุลุงตุ๊บ ปุ๊ดตตตตเมีย เลือดแก ตุลุงปั่นไปปั่นมา ไอ้สุกก็โล่นไปไข้หัวปืนโหงปุ่นไข้หัวคิกคิกคิกตุลุงก็ว่าสุกให้ สุกเฮ้ยจะไปให้ห้ามใจตายเตี้ยรู้ <laughs> ห้ามใจให้ไปให้ดักอย่าห้ามใจตายเตี้ย ทีนี้อยู่มาแถม แหมเตื้อหนึ่งจะไปธุระอย่างโหต้องหาบเกลือไป อ่าต้องหาบเกลือไป ตุลุงเฮ้ยสุกหาบเกลือ เออไอ้สุกขี่ม้า ไอ้สุกเขตุลุงหาบเกลือ เอาสุกเคยขิงไปเงี้ยอันกะ ขิงไปเขห้าหาบเกลือนะฮะนักไม่ตายปอนกันพ่องลงหลังม้าก่อนอือ มันตึมลงตุลุงนั่นนะเท่าแล้วหาบเกลือไป ปัดท่า ตุลุงก็จำเป็นได้หาบเกลือไอ้สุกก็ขี่ม้าไป เพราะว่าการเดินทางมันไกลหรอกขี่ม้าไป ตุลุงนักเต็มแก่เนาะ สุกเฮ้ยห้าขอเปลี่ยนกันจุกเปลี่ยนกันเจ้าพ่องเตอะห้าขอขี่ม้าพ่องมาหาบเกลือแตนห้าพ่อง ไอ้สุกก็อ๋อตุลุงจะขี่ม้ากะ ได้กะนี่เหรอ มันก็สวายมาเหยืองนะ มาเหยืองหรือว่ามามุยนะมามุยคันๆนะ สวายสวายมาเหยืองใส่หลังม้าเอาตุลุงขี่เลย ตุลุงขี่ไปตัวก็คานก้นไปตัวเอาก้นถู ไปทำหลังแม่นั่นนะ <laughs> เอา เอา เอาก้นถูไปถูมาคานก้นดิดดิดดิด ฮ่าสูเคยฮาว่าดีว่าแต่ ฮาขอมาขี่ม้าเตอะฮาจะหาบเกียร์ยังเก่านะบ่เฮ้ย ไอ้สุกก็เอาเกลือไปตำน้ำ อ่าเอาเกลือตำในแม่น้ำตุลุงมายกเกลือนะมันเบาตรงโยงหรอ เฮ้อ เกลือให้อย่างเหลือน้อยเดียว เคี่ยวไปตามไหนสุกก็ตามในน้ำฮะกะ เฮ้ก็มันอย่างนั้นน่ะก็เกลือไหนอ่ะตุลุงก็บ่เข้าใจ ก็ไปเนี่ยใดอ่ะไม่ได้เนี่ยเกลือห้าเหนือเหลือน้อยเดียวเออป่าเอาไปกินละกันนั่น เออป่าห้าปักห้ากินนี่ อืมบ่ป่าหอกซะ เอาอย่ามาเอา เอาเกลือห้าไปกินมันเป็นตัวใดบ่ะ ตัวได้บอกให้อย่าตบหงีบมันนี่ อีหล่อ ไอ้ซุกมันลวกกะปลาตัวใดที่บ่มีเงี่ยง มันก็ตบคนเดียวมัน ทีนี้ตัดที่ปลาดุกกะสถาญาติโยมปลาดุกนะเงี่ยงมันมีอ่ะ อันเนี้ยตุลุงอันเนี้ยอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาเกลือตุลุงไปกินอ่ะ ตุลุงก็สวกล้ำ อ่าสวกแล้วก็งอมเขาก็ตบ ตบงีบป่า ไปมีว่ะเงี่ยงปักมือให้ให้หุยหุย บ่ไปทางใดละฮะขอปีกวัดที่เก่าเตอ <laughs> เบาแล้วเบาแล้วอ่ะ <coughs> อ่า ที่นี่อยู่มา แถมวันหนึ่ง ไปอันนี้ก็ไปกุมบาทเหมือน ไปกุมบาท ไอ้ซุก ลักเข้าโคบ่ฟักเกี้ยวบน ไปเปียบ่ฟักเกี้ยวมาห่อมาเหียหรอ ห่อมาเหีย มาถึงตุลุงตุลุง หืมเย่ อันยัง ตุลุงตุลุง เย่ อันยังอะบะเดียวเนี่ยตุลุง เย่อันยังก่อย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 ผมได้ก่อยมานี่ตวง โป้ตุลุงกับโป้บ่พอเนาะ ฮะได้ก่อยใกล้กับ กันนั่นกับไปกุมบาท เปิ้นใส่อาหารเปิ้นว่าบะตันใส่ข้าวเติ้นบะตันใส่อาหารเนอะตุลุงตันก็ใส่ข้าวบ่เอาละโยมบ่เอาละตุลุงบ่เอาข้าวละบ่เอาของกินละขอเป็นข้าวปอละอีละอุ่นใจจะยำจิ้งไก่ละ อ่ะพ่อสุกเอาห่อ เอาห่อเอาปกห่อเห็นหรอ อ่าบ่เอาละบ่เอาละของกินน่ะได้ก็เข้ากับปอละอีกอ่ะ เก็บผักไผ่หอมด่วนมา ผิวปากวิด วิดวิดอุ่นใจจะได้กินยำจิ้งไก่จัดเหมาะอ่ะเนาะ <laughs> เก็บผักไผ่หอมด่วนมาสวยน้ำไปยังไปยัง พอถึงวัด อ่าสุกสุก สีกสากวักเวกปุ้นปุ้นเพเพก็เอาเนอะมาได้ไปสีกยาวมาได้ไปสีกมันย่อยเนอะอันยังตุลุงอันน่ะ อันยัง อันนั้นน่ะ อันยังก็ ที่คิงว่าแต่แก สีกสากวักเวกปุ้นปุ้นเพเพเอาอะอันยัง อันไก่น่ะโอ้ยเออไก่เกยหยังมันเป็นบ่ฟักเกี้ยวแน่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 โอ้ยหานี่นอ แม่ไปเจ้าเป็นนายหาว่ามันได้ไก่แต่แต่ไปบ่ฟักเกี้ยวหากันบ่เอาของกินสักหน่อย เออ <laughs> ตุลุง ยุ่ง ก็อยู่ใต้สุข มาเมื่อลูนมาเมื่อลูนมา อ่าบ้านเมืองเกิด บ้านแห้งเมืองแล้งฝนบะตก เขาก็ไปถามหาตุลุงอ่านเจ้าบ้านก็ไปถามตุลุงตุลุงก็ไม่ใช่เทวดารู้เนาะ ไปถามตุลุงไหว้สาตุลุงเมื่อใดฝนจะตกตุลุงก็บอกวันพุธ วันพุธตกแน่นะ ถ้าบ่แน่จะไล่ตุลุงนะเออน่าเอกอะ วันนั้นเนี่ยพอถึงเมื่อเช้ามาตีสี่บอกฮู้ว่ามันเป็นบาปไปกรรมอย่างกับตุลุง แดดออกตีสี่แดดออกแพร่สดาญาติโยมหมอกกวมที่ตุลุงนอนจะหับสายนั่นนะ แดดออกแพร่วะ เจ้าบ้านเจ้าจองกับ <coughs> ปากันขับไหลตุลุง เออ ขับไหลตุลุง รวมถึงไอ้ซุกตัว ฮะไอ้ซุกก็ไปตุลุงไปจะไปมาอยู่ที่นี่ตัวเก่าทำนายผิดโห ก็ห้าผิดน้อยเดียวบ่ได้กะ บ่ได้ ตุลุงต้องออกจากวัดไปนี่เหรอ ตุลุงออกไปได้เกิงกลางหางมะไปได้ยินเสียงเขียด เขียดฮ้อง ออดแอดออดแอดแปดค่ำฝนตก ออดแอดออดแอดแปดค่ำฝนตกปีกมาบอกสถาแปดค่ำฝนจะตก ถ้าฝนบ่ตกไล่ตุลุงนะเออ ฮอดที่นี่วันแปดค่ำฝนตกแต่สถาญาติโยมเจ้าบ้านเขาก็เลย ชายโยโห่ฮ้องกัน ตั้งไอ้ซุก เป็นรองเจ้าอาวาส ตั้งตุลุงปีกมาเป็นเจ้าอาวาสอย่างเก่า คนเฮาหายก่อนก็ดีลูนเนาะสถาญาติโยม อ่าฟังแล้วไปจะได้พ้องหาเออฟังแล้วก็ อาจะไปคิดจะไปซีเรียสเนอะอาจะไปซีเรียสเนอะ อ่า บัดบาดเดือดร้อนเนาะ เขาว่าเอ๊จื้อซุกก็ป่ออาตมาก็จื้อซุกนะอาตมาก็ยังเล่าอยู่นะ <laughs> อ่ะว่าเล่นกันเอาม่วนบ่ได้สถาญาติโยมเนอะเอาฟังแล้วไปจะได้หาอาตมากลัวมันบ่จบ อืม อาตมาก็นึกว่ามันบ่จบอีจบอยู่เฮ้ยอืมบ่จบก็ต้องเอาจนจบแล้วเพราะว่าถ้ามันบ่จบมันก็ อ่ามันก็เกินกลางหางมาสถาญาติโยมเนาะ เอาอาตมาจะวางสายแล้วเนอะช่วงนี้เอา ญาติโยมอยู่ที่ไหนโทรมาศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าปวดโทปวดโทบาสังนี่ข้อความอ่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าเพื่อกี่เข้ากับโยก้าเนาะ เจริญปอน
กลับไปสาเจ้าลูกเน้น
จากตังใดแม่
ไอ้แก้ววันล่างบ้านในวังเหนือ
อ่าแม่เกี้ยวอวดร่างบ้านใหม่วังเหนือแม่เกี้ยวไว้ได้แม่เกี้ยว
โอ้ยนิทาน เอาอยู่แม่กินข้าวไข่มาจิบแก้ม
<laughs>
อันอย่างก็ลูกออกไปอยู่นอกปีกมา มานั่งพังเห็นให้หัวเห็น
เออ
อารมณ์ดี เอาคนเราไข่หัวดีกันเนี่ยลูกเน้น
มา เออใครหัวใครหัวดีแก่นเข้าเออเอ้ยเอาไปมาเป็นโตด
แก้มเข้าแต่นั้น
เออเจ้า
ความเข้าพอดีอ่ะ
มาเป็นโตดไปตาย
ไอ้ว่าโอ้ยลูกเน้นนี่เกิน
<laughs>
จากอันนี้ร้านนี่มาเล่าอีกนะ
เออเออ อ้าวขอบคุณแม่
อ๋อคนสอบพังตายในนักนะ
ฮะ ครับ
จะ
อ้าวขอบคุณแม่
ให้กำลังใจลุงเน้นนะ
ครับขอบคุณแม่เกี้ยวอวดร่างเนอ
กับวิสาเจ้า
เอา เอาขวนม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 าขวนอยู่กับเนื้อกับตัวเนอะอุ้ยเกี้ยวเนอะ <laughs> อ่าแม่แก้ววางสายเฮ้ยจิม วางกดกดวางเฮ้ยจิมเออนั่นกะเออเอาคนเฒ่ามาปิดโตดแล้วเจ๊เจ๊ เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าลูกเณร
อ่าจากตังดอย
จากทาดอยข้างหำแล้ว
แม่อามอน
เจ้าแม่ฟังตั้งแต่เจ้าอ่ะเมื่อแรงที่ <laughs> ที่เอาควายพี่กันนะ
เออก็ได้จะจะได้ได้เอามาเล่าใหม่หมดแม่ว่าเพลงมันแบบเป็นใจเฮ้อ
อันเหรออ๋อมันจะฮือไปโอ้โหเพอฟังเข้าวางเข้าสุดท้ายมามันจะเป็นฝนเป็นลมตั้งได้มูเนาะ มันก็บอกให้ชัดไปเหกับแม่ก็ฟังมาได้จบสักกำแล้วแม่มาเปิดแถวเดียวโอ้ลูกเณรออกคำแล้วไอ้เนาะ
อ๋อ เออวันนี้วันนี้เจเจว่าอยู่สำรองนี่ก่อนฟังเมือเตื้ออหย่างเกิดว่าเปิ้นบ่มีไผเข้า
อ๋อ ประเดี๋ยวนี้อยู่สถานีปะเนี่ย
เกิดว่าบ่มี เออก็เลยอยู่เนี่ยกันเนาะเลยจำมาลังอยู่นี่
อ๋อเฮ้ย <laughs> มาได้ปีกวัดปีกว่าเนาะ
ปะ บ่ได้ปีกเตื้อปะสี่ทุ่มป่ะแม่
อ๋อเจ้าเจ้าแล้วก็จัดต่อไปเรื่อยๆอะเนาะ
<laughs> เออต่อไปจะเป็นหลวงพ่ออ่าอำเภอฝางเนาะเดี๋ยวเปิ้นจะมาจัดต่อ
อ๋อที่อำเภอฝางอันเจ้าคณะอำเภออันบ่อสาวานะเนาะ
ครับครับก็เดี๋ยวหลวงพ่อเปิ้นจะมาละ
เจ้าเจ้าแม่ก็ฟังเปิ้นกุสุกเหมือนกันนะฟังลูกเด่นวันการก็ฟังวันศุกร์ก็ฟังเหมือนกัน <laughs> เธอก็บ่ได้โทร
โอ้ขอบคุณแม่อมรนะอ่าบ่เป็นอย่างเนื้อแม่
เจ้าเจ้าเจ้าแม่คือกำลังใจลูกเน้นอยู่เนอะ
ครับขอบคุณแม่อมรเนอแปลงข้าวแตนว่ะแปลงข้าวแตนว่ะปีนี้
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า <laughs> บ้านเฮาที่บ่แปลงอะ
คามันเขียมเนาะ
<laughs> เจ้าห่อข้าวต้มขนมกันเฮียนะกะไปวัด
คามันเขียมผ่อยบ่ค่อยแปลงข้าวแตนละ
เออตั้งเออตั้งนี้มันบ่ค่อยมีเฮ้ยบ่เหมือนตั้งเปิ้น
กะ
อืมข้าวแคบนี่ยังบ่ค่อยมีแปลงตั้งดอยข้างนี่นะมีตั้งบ้านอื่นปุ่นตั้งบ้านทาเหนือปุ่นปุ่นก็แปลงกันอยู่
อืมครับครับ
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
อ่าขอบคุณแม่อมรเนอ
เจ้านี่ไปนี่ไปก็อยู่ดีมีสุขเนอะลุงเนนเนอะ
ครับขอบคุณแม่อมร
เจ้าเจ้าไหว้สาเจ้า
แม่อมรทาดอยข้างทาดอยข้างอันนี้ก็แม่อมรเปิ้นก็เอาโทรไปประจำเนอะแม่อมรนะ อ่าแม่อมรวางสายเฮ้อกำสุมาเถอะแม่อมร เออแม่อมรวางสายเฮ้อกำเน่ เออ เออเออเออเดี๋ยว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 รู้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  รู้รู้หมด รู้หมด อ่ะ ศูนย์แปดเก้าสองหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าโทรเข้ามาได้เลยเจริญปอน
ไหว้สาเจ้านี่
อ่าติดแล้วว่าจะได้หา
โอ้โห วันนี้ออกแตนตั้งแต่
วันนี้ออกแตนเปิ้นนะวันนี้นะ
อืม มาได้ แต่ละหาว่าได้ยินสองเนี่ย
อ่ะนะมาช่วงสองอ๋อมาเกิงหลังไปเนาะ
มาถึงหลังมาตะแรงจะหูเหรอ
เออก็ไปหูเฮาก็ย่อมหูแต่เจเจว่าวันนี้นี่ก็เจเจว่าบ่ต้องไปเตื้ออยู่นี่ก่อน เกิดมันอย่างใดอย่างหนึ่งมาจะได้เข้านี่เลยอีเหรอแรกเขาก็บ่เชื่อเจเจนะเขาพอจะปีกละ
ถือว่าโทรไปหาหันดักจริงเนี่ย
ครับ แม่สายบัวแม่สายบัวฝนตกก็
อ่า
ฝนตกก็เมืองพานน่ะ
โอ้ ยฝนที่ไหนมาตกนี่แหละ
หันมันข้ามยงข้ามยางนะวันนี้นะ
ฝนตกนะ
มาตังดอยหล่อนี่ก็ยังบ่ค่อยปุ้นมันไปตังเหนือปุ้น
เอ้า
อ่าไปตังเหนือปุ้นตกตังนี่บ่มี
อ่า
อืมนะมันข้ามข้ามยงข้ามยาง
อ๋อเมืองพานมีฝนตกก็เลย
อ่า อ้าวขอบคุณแม่สายบัวนะเนอะ
เจ้า
ครับขอบคุณนักๆแม่สายบัว
เจ้าฟังอยู่ฟังตอนสอง
สายบัวสายบัวครับ
เน้นก็
ครับ
คุณเจเจด้วยเนอะ
ครับ สายบัวสายบัว <laughs> อ่าแม่แม่สายบัววางสายให้จิมสุมาเถอะ อ้าวขอบคุณ เจริญปอน
สบายจ้าเจ้าพระเนนชัดเจนนี่แท้
แม่สายทอง
เจ้า
อ่าแม่สาย
คำตู้ก็คำแต่คำว่าเนาะ
หน้ากะคำตุคำแต่คำว่า
คำว่าสู้คำตู้
หน้ากะเพราะว่าสุกคำตุ
งาต่ำอ้อยนะจ๊ะ
งาตำอ้อยนะ
เจ้า
บัดเดียวหากินบ่ได้แล้วมามีกิน
เดี๋ยวแม่ยังทำอยู่
ทำอยู่เนาะ
โคงงา
เออหน้ากะเนาะแต่ก่อนเปิ้นมีหรอเปิ้นเป็นข้าวหนมชนิดหนึ่งอ่ะแต่คนบ่ค่อยฮู้จักละ
เจ้า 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 เจ้าวันนี้มาแตนเนาะ
วันนี้มาแตนแม่สายทอง
เจ้า เจ้า
ครับขอบคุณแม่สายทองเน้อ
อ้าวว่ากำลังใจมาเนเนอร์กับว่าจ้าเจ้า
ครับอีกาเนาะโอ้ห้วยการอ่าห้วยการห้วยการแม่สายทอง ตัวแทนห้วยการอ่าศรัทธาของ หลวงพ่อ
ห้าสิบสามแล้วครับ
เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า
อ่าอุ้ยอวนกะ
เจ้า
อ่ามาแล้วอุ้ยอวนน่ะ
ลอกหวนกับเดียวมาเลยแน่
<laughs>
เอ็ดทีแล้ว
อ่ากินข้าวแรงกับหยังอุ้ยอวน
แกงดอกผักหวน
เออขมก่อ
มะขม
บ่ขม
ลำ
อ๋อถ้าถ้าดอกมันนี่บ่ขมเนาะ
ดอกวันมะขมเจ้า
อื
ก็หลวงยัดเอามาฮื้อเนาะ
ม เอ้ย
เออพ่อหลวงมาทำให้
เอ้ยเนี่ย เจเจนี่หูไปหมดเนาะเจเจเนาะ
ก็หลวงเปิ้นห้องแม่หรอก
ก็ได้กะ <laughs> อุ้ยอวนแปลงข้าว
เออแต่มันตอนมันตอนอะไรเจ้าบอกฟังเรื่องมันหอน
ฮ้อนกะเอิมบ่เป็นหยังอุ้ยอวนมันฮ้อน
เจ้าหอน
อืมอุ้ยอวนแปลงข้าวแตนก็ ปีใหม่นี่
มาแฝง จะซื้อเอา
ซื้อเอาซื้อซื้อสำเร็จเอาเนาะ
แฝงละ เจ้าซื้อสำเร็จเอา
อืมบัดเดี๋ยวมันจะมีสำเร็จปะเลอะปะเตอหยัง
แฝงก็ตัวคนเดียวอ่ะมันเจ๊งดีว่ะมันเจ๊งง่ายๆบ่ได้
<laughs> มันจะลู่กัน้กินเนาะครับขอบคุณอุ้ยอ้วน
เจา เจ้าไว้แสนเจ้า
ครับ เอ้ามาอีกสายหนึ่งเอ้าอาตมาฮื้อฮื้อสีแถมสายหนึ่งเอ้า อ่าอาตมาฮื้อสีแถมสายหนึ่งเน้อเจริญปอน
ครับกราบไหว้สาครับเวลา
โอ้ ป่อบุญธรรมสังคำฟัน
ครับผม
โอ้ วันนี้มาวันนี้มาเป็นมวยแตนป่ะเนอะป้อบุญธรรม
ครับแต่นั้นท่านมหาบุญเลิงจ้า
ครับครับวันนี้มาแตนเหี่ยกำก่อน
<laughs> วันนั้นโทรบัดนี้เนี่ยเจ้า จบอ่ะ
อ๋ออันกะ โอ
<laughs> ได้อู้สักหน่อย
้ ลู่กันเนาะลู่กันเออลู่กันเนาะ
จบไปไหนอ่ะ วันนี้เอาจนได้ก็ม้อยเนาะ
เอาจนได้เนาะตึมยอมบ่
ครับครับ
เออป่อบุญธรรมป่อบุญธรรมฮ้อนกอตะปุ่น
โอ้ ฮ้อนเก่งอย่างเนาะ
ฮ้อนเสียงอย่างอ่ะเนาะ
ทางลำพูนนู่นบ่ฮ้อนก้า
โอ้อย่างเดียวกันนะ เออ
เออขอถามหน่อยเนาะไอ้โควิดมันดอยหลังถ้ำนั่นเนี่ย ไอ้แซ่บหาจะไรของหา
เออก็ได้ปะอยู่ก็บอกว่าวิทยุเปิ้นเสียอีนะเต้าที่อาตมา
โอ
ก็ได้ถามเปิ้นเนาะ
้
แล้วพักหลังนี่ก็บ่ได้ปะแถมนะ
เออ เออ
อ่าหน้ากากบ่ได้
มันดักแวดไปแฮเนาะนึกว่ามีอย่างเกิดขึ้นกับคนกายแน่
เออหน้ากากหน้ากากเออ เออหน้ากากดักวีดไปอ่ะ อ้าวยินดีป้อบุญธรรมเนอะ ครับขอบคุณครับเออศรัทธาญาติโยมเวลาหมดเห็นแล้ว อ้าว เมื่อเวลาหมดเฮาก็หมดเวลา ศรัทธาญาติโยมเมื่อเวลาหมดก็ต้องอำลา ลาทีไม่ใช่ลาก่อน <laughs> ก้อยมาปะกันแหมใหม่อ่าถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสอาตมาก็จะมาต่อมาแตนนี่แถมแต่ถ้าบ่มีเวลาก็เลี้ยวไป เอาไว้วันอื่นเนอะถ้าเป็นวันอังคารก็จะเป็นวันของอาตมาโดยตรง วันศุกร์ก็อาตมาก็ เป็นการจัดร่วม ระหว่างหลวงลุงกับอาตมา แต่ถ้าว่าเป็นวันอังคารเป็นรายการเดียว เอออาตมามาคนเดียว
เดี๋ยวไมโครโฟนเนาะ
มาคนเดียวสองคนถึงเจเจ
เดี๋ยวไมโครโฟนเนาะ
อืมเอาละศรัทธาญาติโยมเวล่ำเวลาหมดเพียงเต้าอี้อาตมาก็ต้อง ขออำลาจากศรัทธาญาติโยมไปก่อน
บอกงาน งานศพญาติตัวเก่าครั้งสุดท้ายครับ
อ่าญาติโยมไผ่ที่เป็นญาติของป้อทวินดวงจันทร์ อ่าวันนี้ก็ป้อทวินได้เสียไปแล้วแล้วก็ป้อจะชาปนกิจวันพุธนี้เนอะที่บ้านหนองสลิงป่าจ้าบ้านหนองสลิงเนาะ ตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน แล้วก็ป้อนานโสพล อดีตมัคคนายกป้ออาจารย์ วัดศรีเตี้ยวัดหลวงศรีเตี้ยป้ออาจารย์นันโสพลก็ได้เสียชีวิตลง อันนี้เปิ้นจะเปิ้นจะชาปนกิจรู้สึกว่าจะเป็นวันที่หนึ่งก็โอ้ไว้เมินขนาดเนาะป้อนานเนาะ อ่านี่ก็แจ้งกับลูกหลานที่รู้จักกับป้อนานพลป้อนานโสพล มัคคนายกศรีเตี้ยเนอะ เอาละอาตมาลาไปก่อนขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเนอะอายุวันโนสุขังปารัง